น้องพริมมี่ลูกสาวคนของยุ้ย ปัทมวรรณแต่งตัวไปงาน Prom Night ของโรงเรียนยิ่งโตยิ่งสวยน่ารักมาก นักแสดงสาวชื่อดังแห่งยุค 90 ยุ้ย ปัทมวรรณยังคงความสวยหน้าเด็กไม่เปลี่ยนเรียกได้ว่าเวลาทำอะไรเธอไม่ได้จริงๆ ปัจจุบันเธอรับบทบาทสำคัญในชีวิตคือคุณแม่ลูกหนึ่งของน้องพริมมี่ลูกสาววัย 15 ปีที่กำลังก้าวสู่วัยรุ่นเต็มตัวแถมยังฉายแววทั้งความสวย และความสามารถแบบเต็มพิกัดสมกับเป็นทายาทคนบันเทิงแท้จริง ยุ้ย ปัทมวรรณแต่งงานอดีตพระเอกดังดอง สิทธิพรนิยมหากใครติดตามไลฟ์สไตล์ผ่านอินสตาแกรมของเธอจะได้เห็นโมเมนต์หน้าของครอบครัว และความน่ารักของลูกสาว ก่อนหน้านี้น้องพริมมี่ได้รับเลือกเป็นตัวแทนโรงเรียนบินลัดฟ้าสู่ประเทศสหรัฐอเมริกา เพื่อร่วมการแข่งขันโต้วาทีระดับนานาชาติวันนั้นคุณแม่ดีใจ และภูมิใจมากๆถึงกับน้ำตาซึมเมื่อส่งลูกสาวที่สนามบิน บอกเลยว่างานนี้ไม่ใช่แค่เก่งเรื่องเรียนเท่านั้นล่าสุดน้องพริมมี่ยังสวยสะกดทุกสายตาในชุดออกงาน Prom Night ของโรงเรียนกับลุคหวานละมุนแบบเจ้าหญิง พร้อมรอยยิ้มสดใสที่สะท้อนถึงความมั่นใจ และฉายแววเจิดจรัสในวงการได้ไม่แพ้คุณแม่ ไม่แปลกใจเลยที่ใครๆก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น เพราะน้องพริมมี่คือสายเลือดศิลปินแท้ๆจากทั้งคุณแม่ยุ้ย คุณพ่อดอง และตระกูลนักแสดงระดับตำนานอย่างคุณตารองเขามูลคดี และคุณยายปทุมวดีโสภาพันธ์อนาคตไกลขนาดนี้ใครจะไปรู้ น้องพริมมี่อาจเป็นดาวรุ่งคนใหม่ของวงการในเร็วๆนี้ก็ได้นะคะ